คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC ที่รักแฟนฟุตบอล 45 เวอร์ทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมพบกับผมบายสโพส45 เวอร์สกอร์นะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมจะพา FC ทุกท่านไปวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกนะครับทัศนะแนวทางสูงแรกฟุตบอล เป็นทัศนะแนวทางวันนี้นะครับในวันที่ 16 นะครับวันนี้พบกันประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 นะครับผมก็ก่อนอื่นก็ไปสรุปผลบอลคู่ VIP ของผมก่อนนะครับเมื่อวาน ในค่ำคืนที่ผ่านมาผมก็ให้ไปสูงแรกบอนเนอร์นะครับลีกเยอรมันท้องถิ่นนะครับเมื่อคืนแข่งเที่ยงคืน 30 นาทีนะครับผมก็ฟุตบอลมีสกอร์เกิดขึ้นที่ครึ่งแรกที่1-0สวยๆเลยนะครับนาทีที่ 20 กว่าๆนะครับผมจบเกมก็จบที่2-0นะครับผมก็ ยินดีกับ FC ด้วยที่ติดตามด้วยนะครับผมก็ ฟุตบอลมาตามนัดตามราคาจริงๆนะครับผมก็ยินดีกับ FC ด้วยนะครับเมื่อคืนนะครับก็ตามที่ได้วิเคราะห์กล่าวไว้นะครับฟุตบอลมีโอกาสมี2ประตูในเกมนี้ขึ้นไปก็มี2เม็ดจริงๆนะครับก็ยินดีกับ FC ที่ติดตามด้วยนะครับส่วนวันนี้นะครับ เหมือนเดิมครับผมจะพา FC ทุกท่านนะครับไปวิเคราะห์ทัศนะแนวทางฟุตบอลสูงเลขนะครับ ของผมนะครับวันนี้นะครับผมจะพา FC ทุกท่านไปวิเคราะห์ มาไวหน่อยนะครับวันนี้จะพา FC ทุกท่านไปวิเคราะห์ฟุตบอลไชน่าลีกนะครับ ไชน่าลีก1นะครับผมก็แข่ง 18:35 นาทีนะครับเป็นเกมพบกันระหว่างเหมยเจอฮาก้านะครับผม คู่นี้แข่งสนามกลางนะครับจะพบกับชูโจดองวูนะครับผมคู่นี้ก็สถิติของทั้งคู่ที่พบกัน ในล่าสุดนะครับล่าสุดก็ พบกันตั้งแต่ 2017 นู่นนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับก็เป็นฝ่าย ซูโจดองวูนะครับที่เอาชนะไปได้ใน2-0แต่ในช่วงฤดูกาลนี้ช่วงเวลานี้ปีพศนี้นะครับต้องบอกว่าเมยโจฮาก้าฟอร์มดีมากๆนะครับ top form มากๆนะครับผม เก็บชัยชนะมาได้หลายนัดแถมยิงสกอร์ที่กระจุยกระจายเลยนะครับผมก็ ส่วนชูโจดองวูก็ฟอร์มก็ค่อนข้างที่จะเอาแน่นอนไม่ได้นะครับช่วงนี้แต่ราคาเปิดมาบ่งบอกการเกิดสกอร์ให้เป็นไปได้ทั้งสองฝั่งนะครับคู่นี้ก็สวยงามนะครับในเมื่อองค์ประกอบ จากสถิติตรงนี้ได้แล้วเราไปดูในเรื่อง rate ราคานะครับคู่นี้ราคานะครับเปิดให้เหมยโจฮาก้าแบกราคาต่อที่ 1.5 จ่ายน้ำ 1.84 และจ่ายน้ำให้ชูโจดองวูที่ 2.01 นะครับผมคู่นี้เปิดสูงเต็มเวลามาที่ 2.5 ครบ 3 ลูกจ่ายน้ำ 1.82 ครับและเปิดภูแพ้ชนะนะครับถ้าเหมยโจฮาก้าชนะจ่ายที่ 1.25 และถ้าชูโจดองวูชนะจ่ายที่ 7.76 นะครับคู่นี้เปิดภูเสมอเต็มเวลามาที่ 5.40 นะครับผมก็ ในราคา 1.5 นี้เปิดต่อแฮนดิแคปนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับราคาบ่งบอกเกิดสกอร์อย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับคู่นี้ครึ่งแรกมีเลท 0.5 ควบ 1 มาคุมนะครับผมโดย เป็นฝ่ายให้เหมยเจล ฮาก้านะครับแบกราคาต่อที่ 0.5 ควบ 1 จ่ายน้ำที่ 1.97 และจ่ายน้ำให้ชูเจลดองวูที่ 1.88 จากราคาตรงนี้นะครับที่เปิดต่อครึ่งแรกค่อนข้างที่จะบอกว่า โอกาสที่จะมีสกอร์ ตั้งแต่ครึ่งแรกเป็นต้นไปเป็นไปได้สูงเลยนะครับในราคาตรงนี้นะครับผมก็ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับคู่นี้เปิดสูงแรกมาที่1ลูกนะครับจ่ายน้ำ 1.69 สวยๆเลยนะครับผมก็แน่นอนครับผมก็คู่นี้เปิดพูเสมอครึ่งแรกมาที่ 2.60 นะครับผมสวยงามตามท้องเรื่องในเรื่องราคาที่จะมีสกอร์เกิดขึ้นในคู่นี้นะครับผมก็ในเมื่อทุกอย่างมาเต็มมาตามองค์ประกอบของมันแล้วส่วนมากมันจะมาตามน็อตตามที่เราได้วิเคราะห์ไว้จริงๆนะครับผมก็ ครับผมวันนี้ก็ผมขอฟันธงนะครับผมไป ทัศนะแนวทางสูงแรกของผมประจำวันที่16กันยายน 2564 นะครับวันนี้ผมขอฟันธงไปที่ลีกไชน่าลีก1นะครับ แข่ง 18:35 น.นะครับเป็นช่วงหัวค่ำพอดีเลยนะครับไปสูงแรกนะครับเหมยเจลฮาก้านะครับสูงแรกรอราคา1ลูก 0.5 คูณ1ลูก 0.5 ลูกนะครับผมครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับผมครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับผม ส่วนท่านใดนะครับที่ ต้องการสนใจที่จะเข้าไปรับทัศนะแนวทางแบบนี้ก่อนใครก็สามารถแอดไลน์ไปขอเข้ากลุ่มได้นะครับผมโดยแอดไลน์ @45OVR นะ OVR score นะครับผมก็ในกลุ่มก็ มีทัศนะแนวทางอีกมากมายหลายทีมเลยกันทีเดียวนะครับผมรวมไปถึงเข้าไปศึกษาในรูปแบบเทคนิคในแนวทางราคาในเทคนิค 45 hour ของเราต่างๆนานาครับอีกมากมายหลาย หลายอย่างนะครับหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับให้เรียนรู้ และรวมไปถึงท่านจะได้รับแน่นอนครับคู่ซูเปอร์ VVIP 1 VVIP 2 นะครับผมรวมไปถึงผู้ VIP ประจำพี่ๆทีมเสือมากกว่า 10 กว่าท่านแน่นอนครับในแต่ละวันเราก็มีถ้าสนใจท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปขอเข้ากลุ่มได้ส่วน เข้ากลุ่มเราก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามีค่า support รายเดือนนะครับโดยเป็นค่า support รายเดือนเดือนละ300นะครับคิดเป็นวันก็วันละ10 บาทนะครับผมวันละ10 บาทท่านได้รับ แนวทางมากมายหลาย อย่างแน่นอนครับครบจบในกลุ่มเดียวนะครับไม่แพงเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจจริงๆนะครับผมสามารถแอดไลน์ไปขอเข้ากลุ่มได้โดยแอดไลน์ @45over นะครับผม หรือท่านไม่สะดวกที่จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มละเป็นแบบรายเดือนท่านไม่ค่อยว่างท่านก็สามารถเลือกรับทัศนะเป็นรูปแบบรายวันได้แล้วนะครับวันนี้ก็สามารถ แอดไลน์ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้โดยแอดไลน์ @45over168 นะครับ @45over168 นะครับผมก็ ทักไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแอดมินได้นะครับก็ วันละ15 บาทนะครับท่านจะได้รับแนวทางนะครับท่านจะได้รับใดบ้างท่านจะได้รับแนวทางเน้นๆนะครับ แน่นอนครับ5ทีมทีมที่ดีที่สุดนะครับก็เป็นคู่ซูเปอร์ VVIP 1 VVIP 2นะครับและคู่ VIP 3 ประจำ คู่ VIP เน้นๆ1ทีมประจำเสือลีกนะครับรวมเป็น3นะครับที่เสือลีกที่มีอันดับคะแนนดีในช่วงเวลานั้นนะครับรวมไปถึงคู่ VIP ของพี่เสือนะครับลีกใหญ่นะครับตารางใหญ่นะครับที่อยู่อันดับ1อันดับ2ที่มีคะแนนดีในช่วงนั้นๆนะครับผมอีก2ทีมรวมเป็น5ทีมนอกจากนั้นยังไม่พอท่านจะได้รับทัศนะแนวทาง โซน Coffee Zone คือฟุตบอลเช้าในแต่ละวันถ้ามีราคาสวยตัวนี้เป็นตัวฟรีนะครับ เป็นตัวฟรีก็ เป็นแพ็กเกจฟรีนะครับแพ็กเกจแถมก็จะมีเป็นบางวันนะครับผมวันไหนราคาสวยก็ มีให้แน่นอนครับฟุตบอลเช้านะครับผมก็สนใจรูปแบบไหนก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ก็ ผมก็เริ่มบอกไปนะครับเรามีค่าโปรโมชั่นนะครับแนะนำด้วยนะครับแนะนำเพื่อนพี่น้องของท่านนะครับเพื่อนฝูง ค่าแนะนำก็1ยูทต่อ100 บาทเท่ากับ1ท่านต่อ100 บาทนะครับก็10ท่านก็ 1,000 บาทนะครับสำหรับค่าแนะนำตรงนี้นะครับท่านจะได้รับไปนะครับสำหรับค่าแนะนำสามารถแนะนำมาได้นะครับผมก็วันนี้ครับผมก็ขอจบคลิปบทวิเคราะห์คู่ VIP ของผมแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมวันนี้น่าจะเปิดหัวคู่แรกเลยนะครับผมก็ให้มานะครับให้เฮงๆนะครับส่วนฟุตบอลเช้าก็ต้องรอดูอีกทีว่าจะมีหรือเปล่านะครับผมถ้าราคาสวยผมไม่พลาดนำมาให้ทุกท่านแน่นอนครับส่วนวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับผมก็ฟังบทวิเคราะห์จากผมจบแล้วขอให้ช่วยกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อผมจะได้พัฒนาและทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับผมส่วนโค้ดที่ว่าอยู่ในคลิปนี้ท่านสามารถแคป เป็นส่วนลดได้นะครับผมก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาฟังนะครับก็ได้ความรู้ยังไม่พอได้ส่วนลดในการเข้ากลุ่มตรงนี้ด้วยนะครับผมในการต่อสมาชิกในเดือนถัดไปนะครับผมใช้โค้ดนี้เป็นส่วนลดได้นะครับผมครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปบทวิเคราะห์คู่ VIP แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ